10 ประโยชน์ของบีทรูท อยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงบ้าง มาลองฟังกันเลยค่ะ 1. มีสารต้านอนุมูลอิสระ บีทรูทมีสารสีม่วงที่มีชื่อว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการยับยั้งเซลล์มะเร็ง ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งต่อมน้ำเหลือง และลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้ 2. ช่วยลดความดันโลหิต น้ำบีทรูทมีไนเตรตมีผลต่อการขยายตัวของหลอดเลือด นักวิจัยยังพบว่าน้ำบีทรูท 250 มิลลิลิตรต่อวัน ช่วยลดความดันโลหิตได้ เพิ่มการทำงานของหลอดเลือดหัวใจ และขยายหลอดเลือดหัวใจ 3. บำรุงคนท้อง บีทรูท 100 กรัม มีโฟเลต 109 ไมโครกรัม เป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างมากสำหรับหญิงวัยเจริญพันธุ์ ที่เตรียมความพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์และผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ ซึ่งมีผลต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ 4. อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ บีทรูทเป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุที่ดี มีกลุ่มวิตามิน B รวมที่สำคัญ เช่น วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B5 วิตามิน B6 โฟเลต ธาตุเหล็ก ทองแดง และแมกนีเซียม 5. บำรุงโรคหัวใจ บีทรูทมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งจะช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจ ลดความเสี่ยงในการเกิดความดันโลหิต โรคหัวใจ 6. ช่วยเสริมสร้างพละกำลัง เพียงดื่มน้ำบีทรูทจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดของกล้ามเนื้อ และทำให้การออกกำลังกายได้นานขึ้น 7. ช่วยดีท็อกซ์ตับ บีทรูทมีสารบีเทนที่จะช่วยเสริมสร้างการทำงานของตับให้ดีขึ้น ปกป้องตับจากสารพิษ ป้องกันโรคไขมันพอกตับ ช่วยสลายนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ นิ่วในไตและในตับได้ 8. รักษาภาวะโลหิตจาง บีทรูทมีธาตุเหล็กจะช่วยในการบำรุงเลือด ป้องกันภาวะโลหิตจาง จึงจะเป็นผักที่เหมาะสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์และผู้บริจาคเลือดอยู่เป็นประจำ 9. ลดอาการท้องผูก บีทรูทมีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้สูง จึงช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายได้ดี เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ ป้องกันอาการท้องผูก 10. บำรุงสมอง บีทรูทมีสารไนเตรตที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนในสมอง ช่วยขยายหลอดเลือด และเพิ่มการไหลเวียนเลือดให้ไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น จึงช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ รู้ประโยชน์ของบีทรูทกันไปแล้ว ทุกท่านควรลองหามาทานกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อร่างกายและสุขภาพของเราค่ะ